สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ชาว อ่าแฟนๆนะคะแฟนคลับทั้งหลายนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตสต็อกหน้าร้านให้ชมกันนะคะ ใครที่กำลังตามหารถยนต์มือสองเกรด A นะคะ สภาพพรีเมียมเกรด A ฟรีดาวน์นะคะ วันนี้จัดรถสวยๆมาฝากกันนะคะ มีหลากหลายประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ รถเก๋งนะผ่อนเริ่มต้น สี่พัน นะคะ หรือว่าจะเป็นกระบะแคบกระบะสี่ประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นรถตู้นะคะ มือหนึ่งมือสองแต่ง วี ไอ พี หรือว่าเดิมๆโรงงานนะคะ มีให้ครบเลยวันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์น จะพามาเดินดูนะคะ ในส่วนของรถแต่ละคันกันเลยว่ามีอะไรนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อ่า นี่เลย คันแรกกันเลยนะคะ เบิกเรือด้วยรถครอบครัวนะคะ โตโยต้าโคโรล่าครอสนะคะพี่ โตโยต้าโคโรล่าครอสนะคะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมเซฟตี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แปดหมื่นโลนะคะ แม่นะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปเลย เปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะ เปิดซันรูฟได้ด้วยเลยนะคะ พี่จ๋าใครตามหานะคะ สีนี้นะคะ จัดได้เลยแม่ จัดกล้องมองหน้ามาให้นะคะ ไฟหน้าใสๆกันเลยทีเดียวนะคะ พี่จ๋า นะ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดห้าเก้า นะคะ พี่นะ เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ สวยมากนะคะ บอดี้ภายในหรูนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบมาเลยแม่ รีบจัดรีบจองได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่จ๋า หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมเซฟตี้นะคะ ราคา แปดห้าเก้า นะคะ ท่านใดสนใจจัดได้เลยแม่นะคะอ่า ถัดมาดูนะคะ ไปกันแบบรัวๆรวดเร็วเลยนะคะพี่นะ คันต่อไปคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง สองจุดห้า Hybrid ปี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ พี่ราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้บอกเลยออปชั่นเยอะมากนะคะ เปิดสลูปได้นะคะ ได้สีดำแบบนี้มาเลยนะคะหรูหราดูดีสุดๆเลยนะคะ สาย luxury ไม่ควรพลาดนะคะผมนะคะสำหรับสีดำนะคะ อ่า หรือว่าใครอยากได้สีขาวนะคะ ก็จัดสีขาวได้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะพี่นะ Toyota Camry นะคะ สองจุด ห้า จี นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ขายเพียง แปดแสนกับ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพี่จ๋า ประวัติดีฟรีดาวได้ทั้งสองคันเลยนะคะ ชอบขาวหรือดำนะคะ จัดได้เลยแม่นะคะ จัดได้เลยนะคะ สองคันนี้เปิดสลูปด้านบนได้ทั้งสองคันเลยนะคะ นี่สวยๆเดิมๆเลย <laughs> นี่นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของ Honda Civic นะคะพี่จ๋า Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัว E นะคะ ปี ยี่สิบ นะคะผม หนึ่งจุดแปด นะคะพี่ เครื่อง พันแปด ปี ยี่สิบ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะคะพี่นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่จ๋า ใครที่สนใจนะคะ จัดจองเป็นเจ้าของได้เลยนะ ประวัติดีฟรีดาวนะคะพี่ ประวัติดีฟรีดาวนะคะ ยอดจัดเหลือๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบมาเลยแม่ อ่า ถัดมาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Altis นะคะพี่ Toyota Altis ของเราตอนนี้นะคะ มีให้เลือกนะคะ มากมายหลายคันเลยนะคะ จัดมาให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะพี่ สีขาว สีบรอนซ์ หรือว่าจะเป็นสีดำนะคะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก มีมาครบนะคะพี่ ขาวดำเทานะคะ ราคาเริ่มต้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ สำหรับ Altis นะคะ รถเก๋งซีดานหรูนะคะ พี่ก่อน รถเก๋งซีดานหรูนะคะ จัดมาให้นะคะ บอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบมาเลยแม่ รีบมาเลยนะคะ จัดจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะผม อ่า เดี๋ยวถัดมาดูนะคะ คันถัดไปกันเลยนะคะ อ่า รุ่นถัดไปเลยนะคะ Toyota Vios นะคะพี่นะ พลาดไม่ได้เลยคันนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยรุ่นนี้นะคะ ใครตามหา Toyota Vios อยู่บ้างคะแม่ ใครตามหา Toyota Vios อยู่บ้างเอ่ยนะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ใครที่ตามหา รถเก๋งซีดานหรูนะคะ ขนาด เครื่องยนต์นะคะ พันห้านะคะ ตัวมิดนะคะ ตัวรองท็อปเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ ตัวมิดตัวรองท็อปเลยแม่จ๋า เป็นปี สิบเก้า นะคะ คันนี้ขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้สีดำด้วยนะคะ นานๆจะมีเข้ามาเลยค่ะแม่นะคะ นานๆจะมีเข้ามาเลยค่ะนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลย ใครสนใจนะคะ จัดจองได้เลยนะคะ Vios มีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์นะคะ อ่า ถัดมาดูกันอ่าเก๋งห้าประตูนะคะ จัดมาดูเก๋งห้าประตูกันอีกสักหนึ่งรุ่นนะคะเป็นในส่วนของ Honda นะคะ Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดห้า วี นะคะปี สองพันสิบสอง นะคะมีนะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้สีดำนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะใครตามหา Honda Jazz อยู่นะคะพี่นะ ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะใครตามหาอยู่รีบเลยแม่นะคะรีบเลยนะคะรุ่นนี้นะอ่า ถัดมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นที่ยอดนิยมมากๆนะคะในท้องตลาดมือสองนะคะ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ ค่ะพี่ หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ นะคะปี สองพันสิบห้า นะคะพี่จ๋า คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะพี่จ๋า ราคานะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลแม่ มาพร้อมกับเลขไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะใครสนใจนะคะจัดจองได้เลยครับผมอ่า อ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดนะคะกระบะกันบ้างนะคะเข้าสู่โหมดกระบะกันบ้างนะคะในส่วนของคันแรกคันนี้ จะเป็น Smart Cab นะคะพี่อ่า Smart Cab ตัวเตี้ยนะคะใครตามหาอยู่ Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ Entry นะคะเป็นตัว Z Edition นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นค่ะแม่ราคา สี่แสนกับแปดพัน บาทนะคะ ราคา สี่แสนกับแปดพัน บาทนะคะใครอยากได้สีขาวจัดสีขาวได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากได้สีบรอนซ์นะคะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ได้ในส่วนของตัว สองจุดสี่ มิลนะคะร้านนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับตัวยกสูงนะคะก็มีให้เลือกเช่นกันเลยนะคะ นี่ กระบะเข็บยกสูงคันนี้เป็นเกียร์ออโต้อ่ะขออภัยค่ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่เลขไมล์ เจ็ดหมื่น สวยมากนะคะเป็นสีเทาดำราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่นะคันนี้สวยๆเลยรอเท่ smart นะคะ อ่า อ่าถัดมาดูในส่วนของสีประตูกันบ้างค่ะแม่ Toyota Hilux Revo นะคะสี่ประตูนะคะ จัดมาให้ สอง สีด้วยกันนะคะ ตอนนี้สำหรับสีขาวคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ High Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้ สองจุดสี่ High Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ ใครอยากได้นะคะ จัดจองได้เลยนะคะ สีนี้นะคะ สีขาวสวยจึ้งมากนะคะพี่ สีขาวสวยจึ้งมาก เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่ล้อแล้วนะคะ คันนี้ขาย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวท็อปตัวไฮเลยนะคะ อ่า ถัดมาดูคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของปี สองพันสิบแปด อ่า ขออภัยค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่จ๋า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครตามหาอยู่รีบจัดเลยค่ะแม่จ๋านะคะ เอาละค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรุ่นไหนนะคะ อันนี้นะคะ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากจะชมรายละเอียดของรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถนะคะโทรสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ นะคะ สอง หก แปด แปด นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า